ไม่ no
อย่าลืมลบคลิปด้วยนะ
สวัสดีกันอีกแล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่อง EGCG วันนี้เราเข้ามาเล่นกับพัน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 ที่ไหน
ยิงยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่ายิง
ต่อยต่อย
มันอยู่ไหนไม่รู้มันรู้อย่างเดียวคือ
อุ้ยตะเถน
ตะเถน อุ้ยตะเถนมันยังไม่ตาย
อุ้ยอยู่ดีๆยิงขาแล้วมันก็ตายเลยอะบ้านทำไมตายง่ายจัง อุ้ยตายเลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยกางเขน
ไอ้อุ้ยกางเขนไอ้อุ้ยกางเขน อุ้ย
อุ้ยตะเถน
<laughs> โอ้ยปั้นช่วยเขาไว้โอ้โอ้โอ้
อ้าวเขาเอาหัวโมงมันตาย
ยิงมั่วนะคะณจุดๆนี้
เขาเอา
อุ้ยหายตัวได้
เขาเอาหัวโมงมันตายเอ้ย อุ้ยระวังนี่เอ้ยไม่โดนนี่
นี่
ช่วยด้วยข้างล่างมีตัวหนึ่งโอ๊ย ข้างบนก็มีตัวหนึ่งโอ๊ย ลงมาข้างล่างก่อนไหม
อุ้ย
เขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อุ้ยเขาฆ่าทีเดียวสองตัวเลยโอ้
โอ้ รอก่อนสิเออ มันอยู่ไหนเออ ยิงมั่วนะเออ
คืออยู่นี่โอ้ยิงบอสทีเดียวตายเลยโอ้
โอ้ โอ้อะไรก็ไม่รู้เออ
โอ้ทำไมง่ายจังเลยโอ้
โอ้เริ่มไม่ง่ายแล้ว
หายตัวแล้วโอ้
โอ้ช่วยด้วย
โอ้กำลังช่วยอยู่โอ้
บอกไลน์หลุดไปแล้วคุณแม่
เข้ามาแล้ว
บอกว่าถ้าป้าอย่าลืมบอกนะบอกคุณแม่ว่าไม่เรียนเดี๋ยว ไม่ลืมค่ะ กลัวมา
เขาบอกเหมือนกันเขาบอกว่าถ้ามาครูสอนนะ
เขามาไงครูมาถ้ามาครูสอน อ๋อนี่น้องพอใจ
โอ้ย
พอดีไม่อยู่ก็เลยไป
ตายตายเอ้ย
กลับบ้าน
เอ้ยเอ้ยระวังระวังระวัง
ค่ะ
ปิ้ว ไม่โดนนะ
อ้าว เขาธนูฟาดมันตาย
ลงมาข้างล่างเถอะ รู้สึกไม่ปลอดภัยเออ ฟิว
อ๋อ
ฟิวฟิว
อุ๊ยตะเถน ตะเถนอีกแล้ว
อยู่ดีมันลอยลงมา
อุ้ยกางเขน
อุ้ยกระถิน อุ้ยกระถิน
ให้น้องไปเลยก็ได้เดี๋ยวลืมอ๋อแต่ว่ายังไม่ได้เช็คหน้าบอก เพราะว่าเขาดู
อุ้ยสายสิญจน์ อุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ
อุ้ย เขาจะตายแล้ว
เหมือนกันนั่นแหละเออ
ฟิว
ฟิว
ฟิวยิงแต่ดูตัวปั้นไปฟิว
อุ้ยระวัง ฟิว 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 ฟิว
ฟิว
ฟิว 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 อะ ฮานเอาธนูฟาดมันตะ
To be continue
To be continue ท่าแต่ละคน โอ้ยอู้ To be continue เลือดแต่ละคน เอ้ยเอาผ้านี้นะเป็นผ้าหน้าปก เอาผ้านี้
แล้วก็เดี๋ยวเขาเขียนให้ตรงนี้ To be continue
เออโอเคผ่าน
อยู่ในหัวอยู่แล้วเนาะน้องพันเนาะ
ฉันไม่ทำปกคลิปฮะเดี๋ยวเขาใส่ปกคลิปเอง
มาทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
เมื่อกี้คือการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เขาว่าเราตายนะเขาว่าเราตายนะไม่ได้ผิดพลาดนะเขาว่าเราตาย
มันคือการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยถึงปานกลาง
จริงมาก
อยู่ซิ
อะ
หนีอีกอ้ายจะเข้ามันนะ เดี๋ยวยิงเลยอุ้ยอุ้ยเอ้า
มันหัวโขกกำแพงตายอ่ะ
เอ้ายิงทีเดียวตายเลย
มันมีตัวหนึ่งหัวโขกกำแพงตายอ่ะ
เดี๋ยวเอาธนูฟาดเลยนะอุ๊ยตะเถน
อุ้ย อุ้ยตะเถน
กางเขน
อุ้ยกางเขน อุ้ยกางเขนตกน้ำอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย บ้านเขาคิดว่าเราคงไปอยู่ข้างล่าง
ควร
อย่างยิ่ง
ระวังเออ
อุ้ยอุ้ยโดนโจมตีจากด้านหลัง
ฉัน
งั้นเขาหนีละ
คนโดนแทงหนึ่งแล้ว
อุ้ยติดอุ้ยติดติด เร็ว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 
ระวังล้างเขาดีแหละ
หลังปั้นไม่ใช่หลังเขาเดี๋ยวลงล่างก่อน
อือ
เดี๋ยวได้ดูท่าเขา
เกิดการเจ็บเกิดการจุกขึ้น
เออนี่อะไรเนี่ย
เป็นบล็อกเลย
ฟิวฟิว
ฟิวฟิว
เอ้าเมื่อกี้มันตกลงมาโดน To be continue
ฟิว
เอ๊ะถ้าเขาใช้ธนูแล้วหายตัวทำอะไรได้นะปั้น
เออไม่โดนมันตีมันเป็นอมตะแบบหนึ่ง เอาธนูมาต่อ
ดูท่าเขาสิ เตรียมพร้อม ดูท่าเขาเท่มาก
เอานี้แหละบอก To be continue
ดึง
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 เฮ้ย ตอนนี้คือกำลังจะปล่อยพลังอาเมนอาเมนค่ะ
ดูท่าเขาเท่มากเลย
ก้า
ท่าเขาเท่ออกนี่ อุ้ยอุ้ยอยู่ดีๆก็ตกลงมาบนหัวเขาเลย
ตื้อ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 
บ้านนี้ดู
เขาเป็นโจโจ้
เขากำลัง
เขาเป็นโจโจ้
เขากำลังยิงมันอยู่
เขาเป็นโจโจ้
เขากำลังยิงมันอยู่อุ้ยไฟเปล่า
โดนไม้ทิ่มเขโดนไม้ทิ่มขาไม้ทิ่มเขคืออะไร
หัวทิ่มแขนอุ้ย
ไม่นะ
บ้าน To be continue
เขาล็อกหัวบอสไว้อะ
ไปเรียนที่ไหนมา
ตายได้ยังไงตายแล้ว เฮ้ย
ประสานพลัง เหมือนเขาใช้ธนูยิงออกมาเลยอะบ้าน
แล้วดูท่าเขาสิ ทำไมผ้าท่ามันเท่อย่างนี้เลย
ไม่ได้ใช้ห่วง
โอ้โห อันนี้คือ รูปร่างเหรอ เออ
มันต้องโดนสักตัวแหละปั้นให้มันไปอยู่รวมกัน
เออ เออไม่โดนสักตัวเลย
เอ้ยยิงเมื่อกี้เขายิงก้นมันแล้วมันตาย เอ๊ะ
โอ้โห อันนี้งูเหลือมไม่ได้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนเอ้ยแล้วเอออ้าว มันชนแล้วนั่นอ่ะเอ้ย
อุ้ยเขายิงมันตายโอ้ ประสานพลัง ปั้นโอ้โหย เมื่อกี้ธนูมันกำลังดูดิบ้านดูธนูเขาดิ เอ๊ะบ้านธนูเขาดูธนูเขานี่
แล้วดู
ธนูเขากำลังออกมา
ตัวเขากำลังแบบ
กำลังยิงธนูอยู่เลยเขา
โดนอะอืม เฮ้ยมันวิ่งหลบได้
อุ้ยเอ้า
แล้วอุ้ย
ฮะ
เฮ้ยมันอัปเดตใหม่ต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ยมันอัปเดตเสร็จต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนอาวุธก่อน
โทษที
น่าเขาไม่เอาเขาไม่เล่นธนูแล้วอุ้ยอุ้ย ออกเลยออก
นี่ เออ เออ
เออเออเอออี
เขาก็เปลี่ยนด้วยเอาอันนี้มัน อาวุธที่เราคือใส่
เอาจริงดิ อันนี้อะไร
เอานั่นแมน
ทำอะไรได้อะ
อันนี้คือคุม
ไม่ทำอะไรได้มั้งเนี่ย อันนี้ทำอะไรได้เนี่ยอันเนี้ย แล้วเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้มันสร้างน้ำแข็งกับเอ้ย สร้างวัตถุกับควบคุม
แล้วเนี่ย
เออ แนะนำอย่าใช้เลย
เอิ่มแล้วทำไมเข้าไปเนี่ย
เออ เออเอาเลยเอาเลย หดอยู่หดอยู่อันเนี้ย อืม โอเคไป
โอ้
ปิ้ว
โอ้ อุ้ย หมดจัด
ปิ้วอันนี้มันจะติดตามตัว คือถ้าโดนตัวปุ๊บมันก็จะติดไปเรื่อยๆแล้วก็ระเบิด สีเขียวอะ สีแดงนี่คือตุ้ม สีเขียวนี่คือติดไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะระเบิดตุ้ม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่า อย่ามาไม่โดนเลย สีเหลืองนี่ก็คือบิน เออ จริง เออใช้ปืนฟาด เออ ถ้ายิงโดนแบบ ตรงๆนี่ก็ทีเดียวตายสำหรับคน
เขาว่าบอสอะทีเดียวตาย
สำหรับคนก็ได้นะทีเดียวตายก็ได้ ติดตัวไปเรื่อยๆแล้วก็ตุ่ม เอ้ย you know hello you เขาลบปืนโหดหน่อย you เขาลบปืนโหดหน่อยอย่า
แหม
เออ เออ โอ้โห
บ้าน to be continue
ไม่โดน
เอ๊ะ จริง ติดตามต่อไป
To be continue ไม่โดนว่ะโอ๊ย
เขาจะตายแล้วเนี่ย
เออ
ทำไมจะตายแค่อย่าง
เออ
เด็กเลยหนังสือที่ทำงาน
โอ้
บูชาธูปมา ให้300,000
ตุ่ม
ระวัง
ซื้อหวยตามธูป
เฮ้ยเขาติดอะ
ระวังเออ
ใช่ ใช่ จ้ะ
เออ
ครั้งเดียว
เออ
แล้วแต่เนาะ
ถ้ามันยืนกันเรียงกันเป็นแถบมันก็ยิงได้นะ เออเออ
เฮ้ยเขาจะตายแล้วปั้น
ไอ้ยาเหมือนกันเลยแหละ
โอ้เขาตายก่อน
To be continue เลย ไม่นะเดี๋ยวบอสเกิดมาบอสค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออ มันอยู่นะ ตูม เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอ้ย เอ้ย เออเออ เออเออ ไม่ให้ติดเลยให้ติดอยู่นี่แหละเอ้ยเอ้ยแล้วเอ้ย เอ้ยหลังเอ้ย
โอ้โห อะไรนะ
ท่ามันคือแบบจีนมาก ดูดิหันเนาะ
To be continue
โอ้ ตีกระโดดหลบตี ตี อ่ะ
โดนปืนตาย
เกินปืน ที่ตาย อุ๊ย เยอะ To be continue เออโอ้ยโอ้ย โอ้ อ้าวตายก่อน อืม
เขาติดอ่ะ
ติดเพราะว่าไอ้นั่นไง เออ เอ้ยระวัง เออ โอ้โหวุ่นวายมาก ตอนนี้คือวุ่นวายมาก ตอนนี้คือวุ่นวายมากโอ้ยข้างบนบอสเออตุ้มไม่โดน
ไม่มีช่องเลยทางด้านนี้
เออตุ้มไม่โดนเออตุ้มโนอุ้ย
โอ้ยเขาจะตาย
อุ้ยระวัง บอสบินไปไหนก็ไปไปเลย
บ้านช่วยด้วยเขาตายแล้ว
เขาติดเพดาน
ได้งบมาเขาก็ไปซื้อ
เขาว่าเราควรจะเปลี่ยนอาวุธ
เดี๋ยวนะ
ชุดละเท่าไหร่เอง
เดี๋ยวนะมีบอสมา
ชุดละ100 กว่าบาท
กลับมาอีกแล้ว
เออ มาอ่ะ เขาหลบอยู่ตรงนี้แหละอ่ะ
โอ้โหดาบไฟ
ชุบ ไม่โดน
เออ อุ้ยอยู่ดีๆก็มีที่ยืน
เขาจะเอานี่ไปทั้งนี่เนี่ยควบคุมมันเบี่ยงใส่ไหม
เอ้ยนี่ใช้ดาบฟันเลยนะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยบอส
ระวัง เดี๋ยวเขาดึงบอสเบี่ยงใส่ให้ไหม เอ้ย
เฮ้ย
ออกไป
ไม่ถึงปั้นเอามือมาบัง
ไปบูชาไหน
โทษเออ มานี่เบี่ยง
ปั้นมืออะ
มืออะไรโทษ นี่ไงโอ๊ยนี่ ไอ้โอ๊ยระวัง เออ เดี๋ยวเอาฟูกันทีตีหัวเลยนะ เดี๋ยวเอาฟูกันทีหัวเลยนะ
ชี้หัว
ยีหัว เอาฟูกันยีหัวเลย โอ๊ยนี่
เมื่อวานกนกก็มาโชว์เลยเขาซื้อ1111เขาต้องถูก
นี่ นี่แน่
โอ้ยมือบังอีกแล้ว
โทษ
มันจะออกประวัติศาสตร์อีกใช่ไหม
เออ
อุ้ยไอ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเออหายแล้ว ระวังโอ๊ย นี่ โอ๊ยระวังบอส อ่ะเขาควบคุมตัวอะไรเนี่ย อืม อืม อืมเอาไปเอาไปเอาไป ลำแสงเลเซอร์พิฆาต
เขาเหมือนปั้นดีกว่า
อืม โอเคตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นโอเดียกันเลย อะ จุดหนึ่ง โอ้เฮ้ย นี่เนี่ยเอาไม่โดนเลย ถ้ายิงโดนตัวมันจะบังมันจะดึงได้ นี่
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 นี่ดึงเหวี่ยง
เรียบร้อย เอ้ย นี่เนี่ยเอาไปเวียงใส่
อ้าวเมื่อกี้มันโดนผู้กันตายอ่ะ
บอส
มันเมื่อกี้มันโดนผู้กันตายอ่ะทำยังไงโดนผู้กันตายเออ
ยา
เฮ้ย
กันค่ะฟาด
นี่เขาดึงมันได้
เราถ้าเล่นกับเพื่อนเราสามารถดึงอาวุธเพื่อนได้
เหรอ
อย่างโกง เอ้ย กันบนหัวไว้กัน หาที่ ไม่มีที่ยืนเลย เอ้ยระวังหัว บอส เรา เอ้ย สามารถบังคับอาวุธมันได้ อ่ะ เอ๊ะจะปักเสาเข็มเลย
<laughs>
โอ้ยยาวอ่ะนี่ บังคับอาวุธเลยนี่ เอาแทงเพื่อนนี่
อุ้ย อุ้ยเขาดึงขาบอส
เออ เวียง
โอ้ยมันทำร้าย
นี่นี่แหละนี่แหละบอสมานี่เอากันจิ้มหัว
เอ้ย
โอ้กันจิ้มหัวบอสตาย
มันนี่เลย
ข้าดูใจร้ายมากเลย ใจร้ายกับซอมบี้
มันนี่โดนแย่งดึงอ่ะ เลยได้เสกกล่องเลย
อืม ที่กงเหมือนกัน บอสอยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังเห็นบอสอยู่เลย บอสบอสบอสนี่
ดึงมาอุ้ยปั้นยา
บอส ยิงบอสแรงเกินนี่
อุ้ยนี่
ไม่โดนบอสเลย
แล้วว่าดีอะไรเดี๋ยวปั้น เสาเข็มจิ๋วอ่ะ
ลากอาวุธบอสได้แล้วนี่แน่นี่เนี่ย
เฮ้ยเขาลากมันเฮ้ยบอส
ถ้าเราลากคนละส่วนอะมันสามารถลากได้
เสาเข็มแทง เสาเข็มแทงซอมบี้ตาย
เขา นี่ บอสมานี่บอสมานี่เอ้ยนี่แหละ ทำอะไรคือการที่ซอมบี้โดนกล่องแล้วกระเด็น
โอ้โหกล่องเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้
อะไรคือการที่ซอมบี้โดนกล่องแล้วกระเด็น
นั่นนี่ อะไรคือเร่งความเร็วมาเยอะหรืออะไรโอ้โห
เอ้ยโดนโดนเฮ้ย เฮ้ยเยอะอยู่นะคะแนนเยอะอยู่นะ
เฮ้ยจึง
เอ้ยนี่ไม่โดน
อุ้ย อุ้ยดึงกล่อง
ลักกล่อง
แล้วก็
นี่
อุ้ย
อักเป้าบอสนี่
ดึงกล่อง
การฟาดหัวบอสตาย นี่
อุ้ยเขาจะตายแล้วโอ้
เหมือนกันนั่นแหละโอ้
โอ้ ร่อนถอยไป
กิ้ว
ติ้วอะไรหรอ
ไปก่อน
ปั้นโอ้ย อ๋อปั้นตาย
และอะไรคือการ ที่ผ้าพันคอติ้ว
เฮ้ยปั้น จบคลิปได้แล้ว
โอเคขอโทษ